One, one, one for the money. It's two, got two, it's for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผมหนึ่งเกมเมอร์ทีวีนะครับโอเค โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำลิฟต์ส่งของขึ้นชั้นบนนั่นเอง ลงชั้นล่างเดี๋ยวผมก็สอนพร้อมกันนั่นเลยนะครับเพื่อความครบครัน แต่ก่อนผมจะไปดูผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับว่ามันใช้งานยังไงนั่นเองนะอันนี้ก็บ้านตัวอย่างเปิดเข้าไปปึ๊บเนาะเห็นไหมครับอันนี้คือวงจรนะครับโอเคให้เราคุณเห็นอันนี้ไหมครับกดข้างล่างครับกดปุ๊บมันก็ลงวงทำงานแล้วก็ของมันจะขึ้นข้างบนนะครับแต่วงจรนี้บั๊กนิดนึงนะครับมันมันอยู่ตรงนี้แหละเออนะแต่ก็ทำงานได้เองนั่นแหละสำหรับวงจรผมก็วัดสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเรามาดูกันเลยนะครับหนึ่ง redstone สอง redstone torch สาม redstone repeater สี่ redstone comparator จากนั้นห้า dropper นั่นเองนะครับหกบล็อกอะไรก็ได้มาเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับส่วนไอ้ลิฟต์นี้ผมแนะนำว่าใช้กับบ้านครับจำพวกบ้านที่สูงประมาณ สี่ห้าชั้นขึ้นไปนะสี่ห้าชั้นนะครับเพราะว่าหกเจ็ดชั้นมันวงจรมันจะทำงานไม่ค่อยถึงนะครับโอเคครับขั้นแรกนะครับให้เรากดนั่งย่อนะครับแล้วก็วาง dropper หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคนะครับสี่ช่องจากนั้นให้เราหันหลังเข้ากับอันนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บวาง redstone comparator นะครับจากนั้นให้เราวาง redstone repeater นะครับโอเคให้เรามาวางให้มันตรงไปข้างหน้านะครับจากนั้นให้เรากลับมาด้านนี้นะครับแล้วก็วางแบบนี้ตึ๊บอีกอันหนึ่งคือ redstone repeater นะจากนั้นให้เราวาง redstone ให้เราวางลากมาแบบนี้เลยนะครับตามผมเลยนะใครดูไม่ทันก็กด replay เอานะครับจากนั้นให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับจากนั้นก็วาง redstone torch หนึ่งอันโอเคจากนั้นก็วางอีกบล็อกหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราขึ้นไปวางตรงนี้อีกหนึ่งอันโอเคครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาใช้งานดูนะครับสมมติว่าผมจะเอาอันนี้ขึ้นไปให้เพื่อนใช่ไหมครับปึ๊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 บโนเห็นไหมครับมันจะขึ้นชั้นบนคือไอการทำลิฟต์นี้ผมดูจากพี่แท็กเกิลนะครับโอเคนะใครไม่รู้จักก็พิมพ์ดูนะครับแท็กเกิลเอ่อ Minecraft ไอแท็กเกิลสี่หกอะไรแล้วนะที่มีคุณ เอส เอส อาร์ แซด อยู่อะครับพี่ออยอะเออนะโอเคส่วนวิธีการเอาลงนะครับผมก็จะสอนอีกนั่นแหละอุปกรณ์ที่ต้องมีคือหนึ่ง chest สอง hopper มีแค่นี้แหละครับ โอเคนะ ขั้นแรกให้เรากด shift แล้วก็วาง เอาตามความสูงของบ้านนะครับ อย่างน้อยผมว่าสักประมาณสี่ครับหนึ่งสองสามสี่โอเค นะ จากนั้นให้เราทำอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวไม่ใช่ เอาใหม่ก่อน วางติดตรงนี้แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ให้ก้น hopper มันทิ่มลงมาข้างล่างหมดเลยนะครับ ให้ล่าง hopper นี้เดี๋ยว ให้เราวาง chest ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่เอาเก็บมาก่อน โอ้ให้เราวาง chest ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด shift วางย่อ แล้วก็ให้ hopper หันตูดไปหากล่องหมดเลยนะครับ โอเคนะ เนี่ยครับทำลงก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ใหม่อีกทีนะครับ โอเคสมมติว่าคุณแบบว่าจะส่งของให้เพื่อนใช่ไหมครับ ก็ ให้เราส่ง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนวงจรแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่ออันนี้เป็น dropper ยังวะ โอเคเป็นแล้วกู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 เดี๋ยวเอาไม่เอาไม่จึ๊บ อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มาเช็ควงจรก่อนนะครับ <laughs> ขี้ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ ให้เราใส่ของตรงนี้หนึ่งอัน ฟึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ ของมันก็ขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ซ่อมบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปแบบก็ทีๆสักนิดนึงครับ เพราะว่า channel เพิ่งเปิดมาใหม่ๆ ยี่สิบหก sub เองครับ ก็ต้องลงคลิปถี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเค ให้เราใส่ของไปครับ โอเค ใส่เนื้อกระต่ายแล้วกัน เราจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่ามีของหรือเปล่า ขึ้นไปปึ๊บ เห็นไหมครับ ของก็จะถูกขึ้นส่งมาข้างบนแบบนี้นะครับส่วนว่าเพื่อนข้างบนจะส่งของให้เพื่อนข้างล่างอ่ะ ให้เราโยนของลงไปใน hopper เลยครับ โยนปึ๊บ ของ hopper มันก็จะดูดลงไปนะครับ ดูดปุ๊บมันอยู่ไหนเหรอ อยู่ในกล่องนี่นะครับ เห็นไหมครับ ดีใช่ไหมล่ะ คือเอ่อลิฟต์นี้ผมว่าเหมาะกับการใช้ Let's Play มากเลยครับ Let's Play สำหรับที่คนที่เล่นกันสองคนนะครับ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งเออ skin ที่ผมเปลี่ยนใหม่ครับ อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ดากี้เกมซีนะครับ เพราะว่าใครดูคลิปเขาก็ต้องรู้ว่าเขาแต่ง skin ที่ว่าด้านหลังที่เป็นคำว่า YouTube อันเนี้ยครับผมก็เอามาดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขอบเขาขอบคุณเขาจริงๆนะครับ ที่แจกนะครับ ส่วน trick นี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คเกิลอีกครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้เพื่อนคุณมีความรู้ก็กดแชร์นั่นเองสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย